ครับตอนนี้เรามาดูฟาร์มสมบูรณ์ของเมลอน พันแสนหวานครับ ตอนนี้เราอยากจะรู้ว่า ลูกไหนใหญ่สุดครับ โอ้โหลูกนี้ก็ไม่ธรรมดาน่าจะ2 โลได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวดูครับ อันนี้สวยมาก อันนี้ เท่าไหร่อาจารย์วิทย์อันเนี้ย
2 โลขึ้น
2 โล 2 โลกว่าหมดแล้วครับนี่2 โลกว่าน่าจะ2 โลกว่าหมดครับผม
ต่ำสุดก็คือประมาณโล 5มันจะมีไม่กี่ลูกโล
นี่ฮะ
5
นี่ครับเดี๋ยวเราไปดูที่ ลูกไหนใหญ่สุดเดี๋ยวเราให้อาจารย์วิทย์ ลองชั่งดูครับลองดูนี่ครับโอ้โหลูกนี้ ครับผมนี่2 โลกว่าเดี๋ยวลองลูกนี้ครับอาจารย์วิทย์ว่าลูกนี้ใหญ่สุดอาจารย์วิทย์ลองชั่งดูดิครับว่าประมาณเท่าไหร่
โลกว่า
อันนี้พันแสนหวานนะครับ ขึ้นไหม
ขึ้นแล้วครับ
ครับนี่ฮะขึ้นแล้วนะครับ
อุ้ย
2 โล 4 2 โล 465ครับผม2 โล 465ครับลูกนี้ พันแสนหวาน
สุดยอดเลย
ถือว่าใหญ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาอีกสักลูกหนึ่งครับผม อันนี้2 โล 4นะ2 โล 4กว่า อูไม่ธรรมดาเดี๋ยวลองอีกสักลูกครับ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของอาจารย์วิทย์ด้วยนะที่ปลูกมา ลองดูครับ นี่ อันนี้2 โล 1 2 โล 1กว่า
2 โล 150
2 โล 150ครับ ลูกนู้นนะลูกนู้นอาจารย์วิทย์อีกหน่อยอีกลูก
เนี่ยเหรอ
หนึ่งครับผม อันนี้2 โล 150อันนู้นก็ได้ครับ
หรือนี่
เดี๋ยวยังไงขอวัดอีกสักลูกหนึ่ง วัดกันจะจะเลยครับอันนี้จะจะเลยครับ โอ้2 โลพอดีเนี่ย
พอโลพอดี
ครับผม เห็นไหมครับเห็นไหม เดี๋ยว ให้อาจารย์วิทย์ปลดมาดูครับบางทีมันย้อนแสงนะครับ
มันย้อนแสง
อันนี้2 โลพอดี ครับผม
เดี๋ยวคู่มันนะ
อ้าวอันนี้2 โลนะครับลูกนี้2 โลอันนี้คือ1 ต้นเราเอาไว้2 ลูก เดี๋ยวลองดูอีก
ลูกที่สอง
สักลูกที่2ครับ ถือไม่ธรรมดานะ อันนี้เท่ากับ1 ต้น2 ลูก อันนี้โล8
.75
โล8.75ครับผม นี่ฮะ
ไม่เบา
ครับผมอันนี้ก็ถือว่า เอาไว้2 ลูกต่อ1ต้นครับพันแสนหวาน
โอ้โหได้
นะครับ อีกลูกหนึ่ง2 โลอีกลูกหนึ่งโล8
ก็โอ
ก็ถือว่า แข็งแรงมากครับใบนี่ยังแข็งแรงอยู่เลยครับ
เขียวปัดเลย
เขียวปัดเลย นี่ขนาดว่า มีบาดแผลมาบ้างอะไรมาบ้างครับผม
เจอปัญหานิดหน่อย
เจอปัญหาอาจารย์วิทย์ก็ ดูแลน่าดูครับประคบประงม หวังว่า คงรอด ลุ้นกันแล้วครับผมว่าจะรอดไม่รอด ยังไงก็ติดตามชมครับ